ทุกท่านครับ ผมนิติสว่างทรัพย์นะครับ เป็นเกียรติมากครับที่มีโอกาสได้มาพูดคุยกับท่านในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องราวของโอกาสทางธุรกิจที่มีชื่อเรียกว่า AGEL นะครับ AGEL ของเรานะครับก่อตั้งขึ้นมาโดยผู้เชี่ยวชาญการอาหารของโลกครับที่มีชื่อว่ามิสเตอร์เกรนเจนเซนนะครับซึ่งท่านได้คิดค้นนะครับอาหารเสริมแบบใหม่ครับ ที่เรามีคำนิยามว่า gelceutical ครับซึ่งใช้เขาเรียกว่าเป็น gel suspension technology นะครับซึ่งจะเอาอาหารนะครับมาแขวนไว้นะครับในสิ่งแวดล้อมที่เหมือนกับสภาพทางธรรมชาติอย่างดีที่สุดเลยนะครับและเรานั้นเป็นใครครับเราก่อตั้งที่เมืองยูทาห์นะครับสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันห้า นะครับแล้วก็ในเดือนแรกที่เราเริ่มต้นเปิดตัวนะครับเราเปิดตัวทันทีพร้อมๆกันเลยครับสิบประเทศด้วยกันนะครับแล้วก็เรามียอดขายในเดือนแรกนะครับเข้ามาทำการนะครับมากกว่า ห้า ล้านเหรียญสหรัฐครับหรือประมาณเกือบ สองร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถือปัจจุบันเนี่ยเป็น record ใหม่ของโลกครับในแง่ของการเปิดตัวที่เติบโตสูงสุดของโลกในขณะนี้ วันนี้นะครับเรามีสินค้าที่ขยายไปแล้วครับมากกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลกครับเรามีการเจริญเติบโตครับเรามีเทคโนโลยีทางด้าน e-commerce นะครับเข้ามาช่วยเหลือให้ทุกคนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับใน magazine เอ็ม เอ็ม Insider นะครับซึ่งจะมีฉบับออนไลน์ด้วยนะครับได้มีการ วิเคราะห์วิจัยนะครับจากบรรดาผู้นำต่างๆหลายหมื่นคนทั่วโลกครับจากมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศนะครับได้มีการโหวตครับบริษัทธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม นะครับในดวงใจของเขานะครับและเขาก็คัดออกมาครับเป็นทั้งหมดเนี่ย top สิบ ด้วยกันนะครับซึ่ง เอเจล เองนะครับโชคดีที่ติดอยู่ในอันดับที่สองครับจาก top สิบ เหล่านี้ครับต้องเรียนว่าจากบริษัทเครือข่ายในทั่วโลกเนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น บริษัทครับเราติดอันดับที่สองของโลกนะครับจาก top สิบ นะครับและต้องเรียนนะครับว่าเราเองเป็นเกียรติมากครับเพราะทั้งสิบบริษัทนั้นนะครับล้วนแล้วแต่มีอายุเฉลี่ยเนี่ยมากกว่า สิบห้า ปีทั้งสิ้นนะครับและวันนี้นะครับ เอเจล เองนะครับก็เติบโตและพร้อมแล้วครับที่จะลงมือทำงานอย่างเต็มที่ในประเทศไทยและผมรู้ว่าถ้าเกิดคุณกับเราร่วมงานกันเราจะไปพร้อมกันแน่นอนครับ